นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธกันตังธัมมกันตัง สังฆกันจิต พุทธกันตังธัมมกันตัง สังฆกันจิต พุทธกันตังธัมมกันตัง สังฆกันจิต ขอบารมีหลวงปู่แสงจงเมตตาคุ้มครอง บริวารมรดกหลวงปู่แสง ให้ศรัทธาญาติโยม ได้สักการะบูชาเป็นสิริมงคลยิ่งยิ่ง ร่ำรวยมหากุศล ร่ำรวยบุญ ร่ำรวยธรรม ขอบารมีหลวงปู่เมตตาด้วยเถิด สาธุ